ทำอะไรกินดีพี่น้องอยู่ในจานแล้ว <laughs> เข้าไปนอนในจานแล้วทำอะไรกินดี <laughs> เข้าไปนอนรอแล้ว <laughs> นอนเฝ้าโรงสีกัน นี่ก็เฝ้าก็สอบฐาน หัวหนูมาลักเล่นฐาน ก็เลยมานอนเฝ้ากัน เอาขึ้นมาอีกแล้ว มันคือหมักเว็บนี้วะ ทำอะไรกินดี อ่า อยู่ในจานเลยอยู่ในถ้วยเลยแกงอะไรกินดีแล้วฮะ มันชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้นี่ ไอ้น้ำตาลบ่ ชื่อน้ำตาลว่าขนมันเลี่ยมๆเนี่ย จำมันแทบไม่ค่อยได้หรอกแม่น้ำตาลแมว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  ทำอะไรกินดีพี่น้องเอ้ยนอนรออยู่ในถ้วยเลย กำลังทำความสะอาดตัวเจ้าของไม่ได้สนใจแล้ว ผู้ใดผู้ให้วะผู้ใดผู้ให้วะ ผู้ใดผู้ให้ นอนรออยู่ในถ้วยเลยนอนเฝ้าบนโรงสีกันเนี่ย เห็นป่ะทำอะไรกินดี คอมเมนต์มาบอกเด้อทำอะไรกินดี <laughs> เอ้ยคักเนาะเหรอคักเนาะพอสีเข้ามือมอมเนี่ย พอสีเข้าตะกี้นะ <laughs> ตัวนี้ชื่อน้ำตาล